สวัสดีครับนายพลคนทำสวน แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับคุณปูที่สวนอะไรนะฮะ
ไร่วอรุ่งเรืองไซโยก
เอ่อ ไร่วอรุ่งเรืองไทรโยคใหญ่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ไทรโยคใหญ่ สวนนี้ใหญ่มากประมาณเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ไร่ ห
สี่สิบหกไร่
นึ่งร้อยสี่สิบหก ไร่นะครับ มีทั้งทุเรียน นะ มีทั้งไม้ผลต่างๆใช่ไหมฮะ และในขณะนี้เราจะมาดูต้นชมพู่นะฮะ ที่กำลังออกลูกแดงเลยนะครับ ที่นี่ฉีดยาไหม
ไม่ครับผม
ไม่
ไม่ได้ฉีดฉีด
นี่นี่คือแสดงว่าเก็บทานได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
เอาเราไปดูนะกันนะครับ นี่ดู โอ้โห ดู ลองลองดู ลองดู ลองดู เข้ามาดูสิ ปูเข้ามาดูสิ
เลือกลูกใหญ่ๆได้เลย
อ่ะ ไหนลอง ลอง ลองเลือกสิ ลองเลือกสิ มาเก็บกับต้นเลย แดงไปหมด โอ้โห อย่างนี้เลยนะฮะเนี่ย ดูสิครับ ลูกใหญ่ๆ ใหญ่ๆอย่างนี้ แดงๆอย่างนี้นะครับ เขาใช้ห่อห่อกันแมลงแล้วก็ไม่ต้องฉีดยา เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่ ใหญ่ๆอย่างนี้
กรอบหวาน
กรอบหวานฮะ
กัดดูเลยผู้พัน
อืม อืม อร่อยจริง มันหวานแบบธรรมชาตินะ
ใช่ครับ
อืม นี่ก็แก่ แล้วเราก็เลือกเก็บใช่ไหมฮะ
เราต้องเลือกเก็บมือ
อืม
ที่ว่าแดงเข้มๆลูกใหญ่
อืม เนี่ยอย่างเงี้ย ดู ดู ดูความแน่นเนี่ย เห็นไหม มันจะไม่กลวง มันจะแน่น แล้วมันจะหวานฉ่ำแบบธรรมชาติ อืม นี่นานแค่ไหนฮะ กว่าจะ ตั้ง ตั้งแต่ออก ออกดอกมาเนี่ย นานแค่ไหนถึงเก็บได้
มกรากุมภา
อือหือ
นี่มีนานะ
อือหือ
สองเดือนกว่า
เนี่ยดูสิครับ มันไม่กลวง
แน่น
มันแน่น แดงไปหมด นั่นแดงออกลูกดกมาก นี่ นี่
ไม่ได้เอากรรไกรมาลืม
นี่ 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 แกะ เก็บสด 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 ดูสิครับ ดูสิครับ นี่ ออกมาอย่างนี้เลย เป็นพวงแบบนี้ นะ แล้วก็กิน อือหือ นะ เยอะมาก เยอะมาก ก็ นี่ ดูสิครับเนี่ย มันแดงๆแบบนี้ แดงๆแบบนี้สดๆ ดูสิครับ ดูสิครับ โอ้โห แล้วจุดเด่นของที่นี่ก็คือว่าไม่มีเมล็ด
ครับ
แล้วก็ตัน
ครับ
มันจะตันมาก ลูกไม่ต้องใหญ่มาก แต่ว่ามัน มันตัน แล้วมันรสชาติมันหวานแบบธรรมชาติเนี่ย อร่อยมาก ทุกต้นเป็นแบบนี้ ดูสิครับเนี่ย ทุกต้นเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือฝนตกแล้วลมแรงใช่ไหมครับ
ใช่เมื่อคืนแรงมาก
พายุฤดูร้อนนะฮะ ได้โหมกระหน่ำเข้ามาในวันสองวันนี้ ดูสิครับต้นแบบนี้ดูสิครับนี่โดนลมหมดเลยนะฮะ แล้วก็เห็นมีกิ่งหักอยู่เยอะเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้นี่น่าสงสารมาก ทั้งหมดกี่ต้นนะฮะ
สามร้อยกว่าต้นแล้ว
สามร้อยกว่าต้นนะฮะ แล้วก็ดกแบบนี้ทั้งหมดเลย นี่ก็เราก็จะทยอยเก็บใช่ไหมครับ โดยเลือกเลือกเอาที่ลูกใหญ่ๆ
ครับ
ทยอยเก็บไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ใหญ่ๆสวยๆทยอยเก็บ
จะ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ในการเก็บเนี่ย
น่าจะประมาณสองอาทิตย์นะ
สองอาทิตย์ถึงจะเก็บหมดเนี่ย เพราะเราทยอย
ก็มีรุ่นน้องอย่างเงี้ย แล้วรุ่นหลังสุดก็มีเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่นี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 ่ดอกดอกก็มีรุ่นน้องตามมาด้วย ปูนี่อะไรเนี่ยทำไมมันแต่งทิ้งเยอะแยะเนี่ย
ก็มันมากเกินนะมัน
พอมันดกดกเกินใช่ไหมเราก็ต้องแต่งออก
ใช่ไม่
เหลือแต่ลูกที่สมบูรณ์สมบูรณ์ไว้
ครับไม่งั้นลูกมันจะไม่ใหญ่
แล้วก็ห่อ เออ นี่เยอะมากดูสิครับ
เออมันดกมันดกจัดอะ
มันมันก็มีทยอยแดงข้างใน ข้างในนั้นก็เก็บได้แล้วนี่ดูกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องเข้าสิครับ โอ้ยดูเครือเครือใหญ่มากขอแสดงความยินดีกับคุณปูนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จจริงๆนะครับ ในการปลูกสวนผลไม้หลากหลายหลายอย่างเหลือเกินนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับสำหรับภัยธรรมชาติทั้งหลายที่ มันทำให้กิ่งก้านทั้งหลาย มันแตกหักหมดเลยเห็นไหมฮะมันโค่นมันหัก น่าเสียดายนะครับ
ครับ
แต่ก็มีส่วนดีก็คือดินดีเนี่ยมันทำให้ผลผลิตออกมาดีมากก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับจากนั้นเราก็เก็บนะฮะเก็บสดๆจากต้น นะครับ แล้วก็มาเลือก ลูกสวยๆ โอ้โหดูสีสันชอบมากครับต้องลูกใหญ่ๆแบบนี้โอ้ยแล้ว ต้นทุเรียนนะครับของคุณปูมีประมาณสัก สองพัน กว่าต้นนะฮะ ดูดูสิครับ ดูลูกมันสิ นี่ออกเกล็ดแล้วใช่ไหมเป็นเกล็ดแล้ว เป็นลูกแล้ว มันเยอะมาก นี่แหละครับ นี่ใช้การผสมเทียมใช่ไหมครับ
ครับ
ใช้การผสมเทียมมาแล้วก็ได้ผล
ไม่ปัดไม่เป่า
ไม่ไม่ต้องปัดไม่ต้องเป่า แต่ใช้ตัวพ่นสำหรับ ผสมพันธุ์เทียมให้
ครับ
ก็เกิดผลดีเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงครับมันออกมาได้ผลดีไหม
ลูกสวยดีอ่ะ
ลูกลูกสวยด้วย
ลูกเสมอ
โอ้ลูกสวยเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอการปัดปัดทุเรียนเพื่อช่วยผสมเนี่ยเราคงไม่ต้องแล้วดูสิครับเนี่ย เห็นผลเป็นที่ประจักษ์นะครับ
ของฟุกกระทิงครับ
อ๋อของฟุกกระทิง
ทุเรียนทำเงิน
อ๋อครับ โอ้นี่นี่ถือว่าได้ผลนะครับ ทุกต้นจะเป็นแบบนี้หมดนะฮะ ของอาจารย์ฟุกกระทิงนะฮะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ในการช่วยผสมเกสรเทียมโดยไม่ต้องปัดดอกหรือเป่าดอก เนี่ยดูสิครับ เอ่อโดยที่ไทรโยคเนี่ยในปีนี้ประสบปัญหาก็คือพายุลมเนี่ยมันมามาแรงมากแล้วมาผิดช่วงเวลาก็ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการ เอ่อออกผลผลิตของทุเรียนนะฮะแต่ว่าที่ สวนของคุณปูเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะอย่างเต็มไปหมดนะครับ ดูความสมบูรณ์สิครับนี่ ขนาดต้นอายุสามปีเศษๆนะฮะ แต่มันออกมาอลังการมาก
แถวลงนูน
นู่นทั้งหมดเลยดูสิครับเนี่ยว่ามันออกไปด้วย ด้วยความสมบูรณ์ของพื้นที่ ของทำเล ซึ่งในจุดนี้น้ำไม่ท่วมไม่ขังไม่แฉะแน่นอน
พลิกล้ม
โอ้ยดู ดูพริกสิโอ้โห ต้นใหญ่มากดูสิครับ เจอลมล้มมัน ล้มเหมือนกัน ดูสิดูดูพริกดูพริก ปูอยู่กับธรรมชาติจริงๆดูนะครับ อะไรก็สวยอะไรก็งาม นี่เลี้ยงกันแบบธรรมชาติสวยงามมากครับนะครับมาที่สวนคุณปูนะครับ นี่ก็คือชมพู่ลูกใหญ่ๆสดๆเก็บจากต้น นะครับอร่อยแบบธรรมชาติอร่อยมาก ปลอดสารพิษแน่นอน นี่แหละครับแบบนี้เลยครับ แล้วก็ตามไปด้วยมะยงชิดลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับไข่เรียกพี่ครับ นี่ จัดกันไปเต็มๆเลยครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ